ไอตัวนี้มันกลัวที่ไหนอะ
อย่านะลูกนะ
ตัวเมีย
ตัวเมีย
วายตัวเมียด้วยอ่ะวายตัวเมียด้วยอะโลมา อะโลมาอะโลมา โลมา
จะเอาใครได้วะกลัวอย่างเงี้ย
โลมาตัวเมียด้วยนะเขาเป็นตัวเมียนะ อุ้ยอันโนอันโน
แน่แน่
ตามแล้ว
อุ้ย อุ้ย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 
ตามแล้ว
อุ้ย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 มีโลมากลัวโลมากลัว อุ้ยอุ้ย โลมาข้ามสายพันธุ์ไหม โลมาขนก็ฟูฟ่องเลยโลมา ทำไมเธอน่ารักจังเลยเนี่ยฮะทำไมเธอขนแปลกจังเลยเนี่ย ดูขนเธอนี่ โลมาโลมากลัวตัวเอง เฮ้ยโลมาโลมาเสียวตูดตัวเอง
มาชีวิตเลยใช่ไหม
โลมาเฮ้ยโลมาโลมา โลมาเสียวตูด
กลัวเขา
นี่ ไม่กลัวเลยเนาะ
เป็นผู้หญิงนะลูกกลัวทำไมลูก
มันชอบอยู่กับคนนะไอตัวเนี้ย
เออ
เขาเป็นผู้หญิงนะกลัวเขาทำไม
เออ ไหนลูกไหนเออ แล้วมาวนทางหลังแม่ทำไม
อย่านะจูดี้อย่านะอย่านะ
โลมาอย่าหนีไปไหนลูกอย่าหนีไปไหนลูก อย่าหนีไปไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ขนปิวเลยอ่ะ อันก็ไม่อยู่สุขเลยโลมาวิ่งตาม
อันนี้
โลมาเบรกไม่ทันเลยตกใจ
ตัวนี้มันจะวิ่งสวบ
อุ้ยปีนดู เอาปีนดูซื้ออะไรมากิน
ไม่มีมีแต่กล้วยปิ้ง
เสียวตูดอุ้ยโลมาเสียวตูด โลมาโลมา น่ารัก
วิ่งใส่คนไม่ได้นะ
เออเออ มันก็ ปล่อยหายเลยนะเพราะว่าเขาเล่นเขาหาคนทุกคนเลยป่ะ
ใช่ หยุด
โลมามาหาแม่มา เออโลมาแล้วมีสาวมาหาอุ้ยสาวมาหาอุ้ยสาวมาหาสาวมาหาสาวมาหา มีสาวมาหา เอ้ยตาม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  สาวไปแล้วสาวไปแล้ว นี่ก็เกาะขาเหมือนลม อันนี้กลัว อันนี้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 
เดี๋ยวนี้ เอ๊ะ ไป
ไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
วิ่งใส่
โดนตีอยู่กับที่เลยคราวนี้เอานิ่งเลย
กลัวแป๊บเดียว
ไม่อยู่สุขเลยอะ
ถ้าเจอคนเยอะก็อย่างนี้แหละ
อะไรกันนัวเนียกันสองตัวเนี่ย